ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรดจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรดจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
บทที่แปด เลขาคนโปรด ปราณปรียาสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อตั้งหลัก เห็นจินนะมองมา ด้วยสายตาคล้ายเป็นห่วงเป็นใย เธอจึงยิ้มให้เขาเล็กน้อย ก่อนเอ่ยถามว่า ปกติคุณไนท์รับมื้อเช้าแบบไหนคะ แล้วกาแฟคุณไนท์ดื่มยังไง ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้น ทำหน้าครุ่นคิดแล้วพูดว่า ปกติคุณกินยังไงล่ะปราณปรียาลอบถอนหายใจ เธอถามเขาก่อนแท้ๆ แต่เขากลับย้อนถามเธอเสียได้ กระนั้นก็ยังตอบเขาไปว่า มันก็แล้วแต่ค่ะ แต่ละวันไม่เหมือนกันหรอก บางวันก็ซื้อโจ๊กมากิน บางวันก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วแต่ว่าวันนี้อยากกินอะไร เพราะศูนย์อาหารข้างตึกมีหลายอย่างมากค่ะ งั้นผมก็กินแบบคุณนั่นแหละ คุณกินอะไรผมก็กินอย่างนั้น เขายิ้มจนตาหยี แต่คงเพราะเห็นเธอขมวดคิ้ว เขาจึงพูดว่าก็ถ้าสมมุติวันนี้คุณซื้อโจ๊กมากิน ก็ซื้อเผื่อผมด้วยหนึ่งถุง วันพรุ่งนี้ถ้าคุณกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง ก็เผื่อผมด้วยหนึ่งชุด เราค่อยมาเก็บเงินที่ผมไง ผมไม่เรื่องมากเรื่องการกินหรอก ส่วนเรื่องกาแฟ ผมจะชอบกินช่วงบ่ายมากกว่า ผมกินกาแฟดำสองช็อต ไม่ใส่นมกับน้ำตาล จะร้อนหรือเย็นก็ได้ รับทราบค่ะ ปราณปรียาค้อมศีรษะให้เขา พลางคิดในใจว่า พี่น้องคู่นี้ไลฟ์สไตล์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจริงๆเพราะหากเป็นจิรวดี มื้อเช้าจะต้องเป็นแฮมเบคอน ไข่ดาว ขนมปังโฮลวีต และน้ำส้มคั้นทุกวัน ซึ่งทุกเช้าเธอต้องออกไปซื้อที่ร้านเบเกอรี่ข้างนอก มาเตรียมไว้ในห้องทำงานเสมอ ส่วนเครื่องดื่มช่วงบ่ายนั้น แล้วแต่ว่าเจ้าตัวจะอยากดื่มอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ เพราะจิรวดีไม่ติดกาแฟ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย หิวแล้วด้วยเนี่ย คุณล่ะกินหรือยัง อยู่ดีๆ เขาก็ถามขึ้นมาในใจเธอต้องการจะพูดว่ากินแล้ว แต่ปากกลับพูดไปอีกอย่าง ยังไม่ได้กินค่ะ เธอผินหน้ามองไปทางอื่น ทำทีเป็นมองวิวจากนอกกระจก เพราะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่า น้ำเสียงที่เขาพูดเมื่อครู่ ฟังดูแล้วออดอ้อนอย่างไรพิกล งั้นดีเลยไปกินด้วยกันเถอะ เราค่อยขึ้นมาทำงาน เขาพูดจบก็เดินไปที่ประตูทันที โดยไม่ฟังด้วยซ้ำว่าเธออยากจะไปกินมื้อเช้ากับเขาหรือเปล่า หญิงสาวจึงเดินเร็วๆตามเขาไปแล้วบอกว่า แต่ตอนนี้ได้เวลาเข้างานแล้วนะคะคุณไนท์ฉันว่าลงไปตอนนี้คงไม่ดีมั้งคะ ก็ผมหิวนี่นา มื้อเช้าสำคัญกับร่างกายนะคุณ ไม่มีกฎหมายห้ามไว้สักหน่อย ว่าถึงเวลาเข้างานแล้วห้ามกินข้าวเช้าน่ะ เขาเถียงได้น่าตายมาก ทำเอาเธออยากยืนเท้าเอว แล้วบ่นใส่เขาสักยก แต่เพราะยังไม่สนิทและเขาก็เป็นเจ้านาย จึงได้แต่พูดกับเขาอย่างใจเย็น ถึงกฎหมายจะไม่มีและกฎบริษัทไม่ได้ห้ามไว้ แต่มันก็ดูไม่ดีค่ะ คนอื่นจะว่าเอาได้นะคะ จินนะยืนกอดอก พิงกับขอบประตูห้องทำงานไว้ พลางบุ้ยหน้าไปด้านบน ที่มีป้ายบอกตำแหน่งแปะอยู่เหนือประตูห้อง และพูดอย่างคนเอาแต่ใจ โดยไม่เบาเสียงเลยสักนิดว่า ใครจะกลัวว่าอะไร ที่นี่ใครใหญ่สุด ปราณปรียาได้แต่ข่มอารมณ์ อยากกรี๊ดใส่หน้าเจ้านายคนใหม่ แต่ก็ต้องทำใจเย็นๆ ค่อยๆกล่อมเขา ฉันว่าโทรลงไปสั่งให้เขาเอาขึ้นมาให้ดีกว่าไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ ฉันหยุดงานไปเป็นเดือน ก็เลยอยากจะอัปเดตงานที่ผ่านมาสักหน่อยนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้ว จินนะยืนตัวตรง เปลี่ยนจากท่ากอดอก เป็นเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง แล้วเดินเข้ามาหาเธอ ทำให้เธอเผลอชักเท้าถอยไปด้านหลัง โดยอัตโนมัติ เพราะคลับคล้ายคลับคลาว่า เหตุการณ์แบบนี้เหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งภาพในหัวที่ผุดขึ้นมาคือ เขาจะเดินเข้ามากอดและอุ้มตัวเธอขึ้นเหวี่ยงไปมา ในความทรงจำนั้น เขายิ้มร่า และเธอก็หัวเราะคิกคักอย่างอารมณ์ดี แต่ในความเป็นจริงตอนนี้คือ จินนะหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าเธอ เอียงคอและยิ้มมุมปากเล็กน้อย ไม่ได้เข้ามาใกล้มากกว่านั้น เอางั้นก็ได้ครับ คุณว่าไงผมก็ว่าตามนั้นแหละ มื้อเที่ยงมื้อเย็นก็ยังมี คุณจะกินอะไรก็สั่งเผื่อผมด้วยละกัน เขาเดินกลับไปนั่งบนเก้าอี้ หลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ สายตาที่มองมาทำให้เธอเดาไม่ถูกว่า เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่ที่รู้ๆคือ เธอต้องรีบออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด เพราะกลัวว่าเขาจะจองตัวไว้กินมื้อเที่ยงด้วย ได้ค่ะ ขอตัวนะคะ ปราณปรียาก้าวเร็วๆออกจากห้อง แล้วปิดประตูให้เขา หญิงสาวกลับไปนั่งที่โต๊ะของตน พลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ด้วยความโล่งอกที่อย่างน้อย เขาก็ไม่ทำสิ่งที่ทำให้เธอต้องลำบากใจ เธอไม่อยากเข้าใกล้เขามากเกินไป ไม่อยากสนิทสนมด้วย และเธอก็ได้แต่หวังว่าระยะห่างระหว่างกันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เพราะเธอไม่อยากมีจุดจบเหมือนในสามชาติที่ผ่านมา แต่จะว่าไป เมื่อครู่เธอคงระแวงไปเอง เพราะตั้งแต่เจอหน้ากันในโรงพยาบาลนั้น จนกระทั่งมาทำงานด้วยกันวันนี้ จินนะไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเธอเลยสักครั้ง แม้กระทั่งตอนอยู่โรงพยาบาล แล้วเธอกำลังฝึกเดิน มีหลายครั้งที่เกือบจะล้ม เขาก็ได้แต่ยืนกอดอกมองอยู่ใกล้ๆแม้ว่าบางครั้งเขาทำท่าจะปรี่เข้ามาช่วยพยุงไว้แต่เหมือนเขาจะหยุดตัวเองไว้ได้ทันแล้วรีบเรียกเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาช่วยเธอแทน เธอมองออกว่าเขาเป็นห่วงและกังวลมากจากสีหน้าและแววตาของเขาแต่เขาก็คงกลัวว่าจะทำให้เธออึดอัดกระมังจึงไม่กล้าทำอะไรเกินขอบเขตของคำว่าเจ้านายกับลูกน้องปราณปรียาโทรศัพท์ลงไปสั่งอาหารที่ร้านค้าด้านล่างอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเดินไปเข้าห้องน้ำหลังจากทำธุระเสร็จแล้วเมื่อเปิดประตูออกมาจึงเจอกับหญิงสาวที่อยู่ในลิฟต์ด้วยกันกำลังยืนแต่งหน้าอยู่หน้ากระจก อีกฝ่ายยิ้มทักทายมาก่อนปราณปรียาจึงยิ้มตอบตามมารยาทขณะเดินไปล้างมือที่อ่างพี่ปอยคะโอเล่ถามอะไรหน่อยสิ ปราณปรียาหันไปมองคนถามพลางเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงให้อีกฝ่ายพูดมาได้เลยหญิงสาวคนนั้นจึงพูดว่าโอเล่อยากรู้อะค่ะว่าตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยเขาทำอะไรบ้างหรือคะพี่ปอยคงรู้แล้วว่าช่วงที่พี่รักษาตัวอยู่โอเล่ได้มาทำหน้าที่เลขาให้คุณไนท์อะค่ะแต่โอเล่ก็ไม่เห็นว่าจะมีงานอะไรให้ทำเลยพอโอเล่ตอบรับงานเลี้ยงตามการ์ดเชิญให้เพราะอยากให้คุณไนท์โชว์ตัวบ้างคุณไนท์ก็ไม่ไปพี่ก้อยกับพี่ฟางก็มาดุโอเล่หาว่าโอเล่ไม่ทำงานแต่มันไม่มีงานอะไรให้ทำจริงๆนี่คะเพราะคุณไนท์ไม่เห็นจะทำงานอะไรเลย ปราณปรียาได้ยินอย่างนั้นจึงแค่นยิ้มมุมปากพลางดึงกระดาษทิชชู่มาเช็ดมือให้แห้งแล้วทิ้งขยะ เธอหันไปมองอีกฝ่ายแล้วพูดยิ้มยิ้มว่า น้องเข้าใจคำว่าผู้บริหารดีแค่ไหนคะ ตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยนอกจากผู้บริหารแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าของบริษัทนะคะหน้าที่ของเขาคือบริหารงานด้วยการบริหารคนที่เขาจ้างมาเพื่อมาทำงานให้ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของบริษัทและจ้างพนักงานที่มีความสามารถมาทำงานให้บริษัทแทนเขาแล้วเขายังต้องทำอะไรอีกหรือคะถ้าเสียเงินจ้างแล้วยังต้องมาทำทุกอย่างเองแบบนั้นเลิกจ้างดีกว่าไหม และที่พี่รู้มาคือน้องเป็นนักศึกษาฝึกงานก็จริงแต่บริษัทก็ให้เงินเดือนไม่ใช่หรือคะพี่ว่าน้องควรกลับไปคิดให้ดีๆกว่า ว่าหน้าที่ของเลขาคืออะไรกันแน่และที่พี่ๆเขาดุว่าน้องไม่ทำงานน่ะมันจริงไหม ปราณปรียาเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วไม่หันกลับไปมองอีกฝ่ายอีกดูท่าแล้วเด็กคนนี้คงต้องการหาพวกกระมังจึงมาทำท่าทางกระเง้ากระงอดและบ่นให้เธอฟังทั้งที่เพิ่งเจอหน้ากันวันแรกมิน่าเล่าจินนะถึงหาเรื่องไปนั่งเฝ้าเธอที่โรงพยาบาลทุกวัน หญิงสาวเดินกลับมานั่งที่โต๊ะ กดปุ่มเปิดโน้ตบุ๊กแล้วหันไปเห็นว่าโทรศัพท์มีแชทเข้ามาจึงเปิดอ่าน ข้อความของจินนะ ขอบคุณครับที่ช่วยพูดแทนผม ปราณปรียาขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาหมายถึงอะไร จึงพิมพ์ถามกลับไป ข้อความของปราณปรียา ยังไงคะ ไม่เข้าใจ ข้อความของจินนะ ก็ที่คุณช่วยพูดแทนผมตอนอยู่ในห้องน้ำไง ผู้บริหารทำงานอะไรบ้าง คุณตอบได้ดีมาก ข้อความของปราณปรียา แค่พูดไปตามความจริงค่ะ น้องเขาคงไม่เข้าใจตรงนี้ เลยอธิบายให้ฟังแค่นั้นเอง ข้อความของจินนะ แค่นั้นก็ทัดใจผมมากแล้วครับ จากนั้นเขาก็ส่งสติกเกอร์รูปยิ้มกว้างมาให้ เธอได้แต่นึกสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าเมื่อครู่ตนคุยกับน้องนักศึกษาฝึกงานในห้องน้ำ แต่เมื่อมาคิดอีกที ตอนนั้นเขาอาจจะอยู่ที่ห้องน้ำชายก็ได้ ดังนั้นจึงส่ายหน้า และบอกตนเองในใจว่าให้เลิกคิดเรื่องของเขา ปราณปรียามองข้อความในโทรศัพท์ เขาไม่ได้พิมพ์อะไรกลับมา เธอเองก็คร้านจะตอบกลับไป จึงไม่ได้พิมพ์อะไรเช่นกัน เธอปิดหน้าจอแล้ววางโทรศัพท์ไว้ด้านซ้าย จากนั้นหันไปมอง planner ที่แปะไว้บนกระดานด้านหลังเก้าอี้ ปราณปรียาเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นว่าบนกระดานยังเป็นของเดือนที่แล้วอยู่ และบนนั้นแทบไม่มีข้อความเขียนกำกับไว้เลย นอกจากงานวันเกิดของลูก้า ซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสารหัวนอกฉบับหนึ่ง และยังเป็นผู้กว้างขวางในแวดวงแฟชั่นของไทย โอ้โห เชื่อแล้วว่ายายน้องนั่นไม่ได้ทำงานจริงๆ ปราณปรียาถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย หญิงสาวรีบเช็คอีเมลย้อนกลับไป ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทันที ว่ามีส่วนใดยังไม่ได้จัดการบ้าง แต่ก่อนหน้านี้จินนะจัดการงานด้วยตนเองไปแล้วบางส่วน ฉะนั้นหากเธออยากรู้ว่าเขาทำส่วนไหนไปแล้วบ้าง มีทางเดียวคือต้องไปอัปเดตกับเขาโดยตรง แต่เธอไม่อยากเข้าไปในห้องของเขา ไม่อยากอยู่กับเขาตามลำพังสองต่อสอง ไม่อยากคุยกับเขานอกเหนือจากเรื่องงาน ทว่างานตรงหน้าก็สำคัญ ถ้าเธอไม่อัปเดตงานทั้งหมดกับเขา แล้วเธอจะทำงานต่อได้อย่างไร เอาไงดี หนูปอย ร้านข้าวมาส่งจ้า เสียงของแม่บ้านประจำออฟฟิศดังขึ้น ตั้งแต่ยังเดินมาไม่ถึงโต๊ะ ปราณปรียาลุกขึ้นยืน พร้อมกับส่งยิ้มให้แม่บ้านอย่างเป็นมิตร ขอบคุณค่ะนะเพน เธอมองถุงข้าวต้มทรงเครื่องสองถุง แล้วน้ำลายสอขึ้นมาทันที เพราะวันนี้รู้สึกอยากซดน้ำแกงให้อุ่นท้อง ส่วนคนในห้อง ซี อี โอ นั้น เขาอยากกินเหมือนเธอหรือไม่ เธอไม่สน ในเมื่อเขาบอกเองว่า เธอกินอะไร เขาก็จะกินอย่างนั้น อีกถุงของคุณไนท์หรือ แม่บ้านมีสีหน้าสงสัยใคร่รู้ ปราณปรียาจึงพยักหน้าแทนคำตอบ น้าก็นึกว่าแกจะกินเหมือนคุณเดย์ซะอีก ไม่หรอกค่ะ คุณไนท์ไม่เหมือนคุณเดย์ คุณไนท์เขากินได้ทุกอย่าง สั่งอะไรให้กินเขาก็กินหมด เธอต่อไปตามที่ได้รับข้อมูลมาจากเจ้าตัว เพราะเท่าที่สังเกตดู เขาก็คงเป็นคงกินง่ายอยู่ง่ายอย่างที่เขาพูดไว้ งั้นปอยขอเอาไปใส่ชามให้คุณเขาก่อนนะคะ เธอหิ้วถุงข้าวต้มไปที่ห้องแคนทีน แต่แกะใส่ชามแค่ถุงเดียว พร้อมกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว นำใส่ถาดเพื่อเอาไปเสิร์ฟให้จินนะในห้อง ดีเลยจะได้ถามเรื่องงานด้วย คุยเสร็จเธอจะได้กินข้าวต้มของตนเองที่โต๊ะ หญิงสาวเคาะประตูห้องทำงานของ ซี อี โอ เมื่อได้ยินเสียงอนุญาตจึงเปิดเข้าไป ข้าวมาแล้วค่ะ ฉันสั่งข้าวต้มเครื่องมาให้นะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะพอกินได้ไหม ลองกินดูก่อนแล้วกันค่ะ ถ้าไม่ถูกปากฉันจะไปซื้อให้ใหม่ ปราณปรียาเดินไปทางชุดรับแขก แล้ววางถาดอาหารไว้บนโต๊ะกลาง ตอนนี้เองที่เธอเพิ่งสังเกตว่าที่มุมหนึ่งของห้องจะมีโต๊ะอาหารชุดหนึ่งสำหรับนั่งได้สองคนวางไว้อยู่ ซึ่งมุมนั้นเคยเป็นมุมที่จิรวดีเคยวางเก้าอี้นวดเอาไว้ โดยให้หันหน้าออกไปทางบานกระจก เพื่อดูทิวทัศน์ด้านนอก และมุมนี้เป็นมุมโปรดของเจ้านายเก่า เวลาที่เจ้าตัวอยากผ่อนคลาย แต่ตอนนี้เก้าอี้นวดถูกเลื่อนไปวางไว้ใกล้กับตู้เอกสาร ทั้งยังไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ ดูท่าแล้วจินนะคงไม่ชอบนวดผ่อนคลายเท่าไหร่ และคงไม่เคยสนใจมันเลยด้วยซ้ำ เธอเห็นจากหางตาว่าเขาเดินเข้ามาหาตรงชุดรับแขก เธอจึงถอยออกมาสองก้าว แต่เขากลับยกถาดอาหารขึ้นมาด้วยตนเอง ไปนั่งกินตรงนั้นดีกว่าครับ วิวดีกว่าเยอะ เขาเดินนำไปทางนั้น เธอเพียงหันไปทางที่เขาเดินไป แต่ไม่ได้เดินตาม ช่วงที่ฉันไม่ได้มาทำงาน คุณได้จัดการในส่วนไหนไปบ้างแล้วคะ คือฉันอยากอัปเดตเรื่องงานหน่อยนะคะ แต่เอาไว้ให้คุณไนท์กินเสร็จก่อน แล้วฉันจะเข้ามาใหม่นะคะ เธอค้อมศีรษะให้เขา แล้วจะเดินไปทางประตู แต่เขากลับโพล่งขึ้นมาเสียก่อน แล้วข้าวของคุณล่ะ อย่าบอกนะว่ากินแล้วน่ะ ปราณปรียาหันไปตอบเขา ฉันน่ะกินที่โต๊ะค่ะ เพราะทุกทีก็กินที่โต๊ะตลอด ไม่เอา ไปยกมากินด้วยกันเลย เขานั่งเท้าคาง แล้วหันมามองหน้ามองเธอยิ้มยิ้ม แต่ว่า เธอพูดไม่จบ เขาก็พูดแทรกขึ้น เธอหน้าคุณปอยจะได้กินไปคุยเรื่องงานไปด้วยไง ไม่เสียเวลาดี เร็วหน่อยนะ ผมจะรอ เดี๋ยวมันเย็นแล้วจะไม่อร่อย ค่ะ สุดท้ายปราณปรียาก็ต้องเดินหน้าตึง กลับไปห้องแคนทีน ขณะที่แกะถุงข้าวต้ม ปากก็บ่นให้คนในห้องเบาๆ แบบนี้มันบังคับกัน โดยเอาเรื่องงานมาเป็นตัวประกันชัดๆเลย หญิงสาวยกถาดข้าวต้มของตน เข้าไปในห้องบ้าง แต่คราวนี้ประตูห้องเปิดเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว ทั้งที่เธอจำได้ว่าตอนเดินออกมาก็ปิดประตูไว้ให้เขาไม่ใช่หรือ แต่เมื่อมองเห็นคนที่ยืนอยู่หลังประตูจึงได้เข้าใจ ที่แท้จินนะก็เปิดประตูไว้ให้เธอ ขอบคุณค่ะ จะว่าไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะเหตุการณ์สะเทือนใจจากทั้งสามชาติที่ผ่านมา ปราณปรียาก็คงไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจกับเจ้านายคนใหม่คนนี้เท่าไหร่นัก เพราะจินนะนับว่าเป็นคนที่มีน้ำใจ ไม่เรื่องมาก ไม่ใส่ใจเรื่องหยุมหยิม น่าจะทำงานด้วยง่าย แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตที่ว่า อย่าไปล้ำเส้นเขามากเกินไปเท่านั้นเอง ตรงนี้วิวดีเนาะคุณว่าไหม ไม่น่าล่ะ คุณเดย์ถึงชอบมานอนเก้าอี้นวดตรงนี้ เขาพูดขึ้นโดยที่สายตาเหม่อมองไป ทางอาคารสำนักงานต่างๆ โดยมีรางรถไฟฟ้ากับทางด่วนตัดกัน จากนั้นเขาก็พูดประโยคที่ทำให้เธอถึงกับขมวดคิ้วมุ่น ประเทศพัฒนาไปเยอะมากจริงๆ ต่างจากสมัยก่อนลิบลับเลย สมัยก่อนเนี่ยนะ คุณหมายถึงสมัยไหนหรือคะ เธอแกล้งถามอย่างไม่จริงจังนัก และไม่คาดหวังว่าเขาจะตอบ จริงอยู่ที่ประเทศพัฒนาไปเร็ว แต่คนวัยขนาดเขามาพูดแบบนี้ ออกจะแปลกอยู่สักหน่อย หากเป็นรุ่นปู่ย่าตายายพูดก็ว่าไปอย่าง จินนะยิ้มพราย ก็สมัยร้อยหรือสองร้อยปีก่อนนู่นไง สมัยก่อนอาจไม่สะดวกสบายเท่าสมัยนี้ แต่อากาศดีกว่าเยอะ คุณพูดอย่างกับว่าเกิดทันยุคโน้นอย่างนั้นแหละ เท่าที่คุยกันมา ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล ปราณปรียา รู้สึกว่าบางครั้ง จินนะก็มีคำพูดบางประโยค เหมือนคนเฒ่าคนแก่อย่างบอกไม่ถูก ชายหนุ่มยิ้มกว้างกว่าเดิม พลางมองหน้าเธอนิ่ง แล้วเอ่ยขึ้นว่า แล้วถ้าผมบอกคุณว่า ผมอายุสองร้อยกว่าปีแล้วล่ะ คุณจะเชื่อผมไหม คุณปอย ปราณปรียามองหน้าเขา พลางเลิกคิ้วขึ้น พูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า ไม่เชื่อค่ะ แหม พูดเป็นหนังแฟนตาซีอีกแล้วนะคะคุณไนท์ จินนะหัวเราะเบาๆ เบนสายตามองออกไปอย่างวิวด้านนอก ก็นั่นน่ะสิครับ ถ้ามีคนมาพูดกับผมแบบนี้ ผมยังไม่เชื่อเลย แต่ผมเคยอ่านประวัติศาสตร์มาบ้าง แล้วเขาก็จะมีรูปถ่าย พวกภาพขาวดำมาประกอบน่ะ เอาแค่ย่านที่เราอยู่เนี่ย ย่านเนี้ยเมื่อสมัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อน ยังเป็นแค่ดินแดงๆอยู่เลยนะ ถนนไม่มีลาดยางหรอก สองข้างทางไม่มีตึกสูงอะไรแบบนี้ มีแต่บ้านคนกับอาคารพาณิชย์ธรรมดา แต่ดูตอนนี้สิ ชายหนุ่มบุ้ยหน้าไปทางวิวตรงกระจก ปราณปรียามองตามก็เห็นจริงดังเขาว่า ใครจะเชื่อว่ามนุษย์เราจะสามารถสร้างถนนซ้อนกันไปมามาได้แบบนี้ยังไม่พอ ยังสามารถมุดดินแล้วให้รถไฟวิ่งได้อีกด้วย ในชาติที่สามตอนที่เธอเป็นวิมลนั้น อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี ห่างจากตอนนี้ประมาณ แปดสิบ ปี แต่สภาพบ้านเมืองที่เธอเห็นแตกต่างไปมากจริงๆ ทว่าจิตใจของมนุษย์ดูจะไม่แตกต่างไปนัก หญิงสาวละความสนใจ จากความวุ่นวายเบื้องล่างมาจดจ่อกับชามโจ๊กตรงหน้าแทนเธอลอบมองจินนะเห็นเขามีรอยยิ้มมุมปากตลอดเวลาขณะที่กินจนเธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าผู้ชายคนนี้ยังปกติดีหรือไม่ตกลงแล้วคุณไนท์ได้จัดการอะไรไปบ้างแล้วคะฉันจะได้ไม่ต้องทำซ้ำไปอีกอะค่ะเธอชวนคุยเรื่องงานทันทีเพราะอยากรีบจัดการให้จบๆไปแต่เขากลับเลิกคิ้วขึ้นสีหน้าเหมือนไม่ใส่ใจที่เธอถามทั้งยังเอ่ยอีกว่ากินข้าวก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องงานตอนกินเลยเดี๋ยวจะหมดอร่อยเปล่าๆนะคุณอ้าวแล้วเมื่อกี้ผีที่ไหนบอกว่าให้กินไปคุยไปปราณปรียาได้แต่นับหนึ่งถึงสิบในใจไม่ให้ต่อล้อต่อเถียงกับเขาเพราะรู้สึกว่าหากคิดจะรับมือกับผู้ชายคนนี้เธอต้องวางแผนและฝึกปรือฝีปากให้คมคายกว่านี้อีกสักหน่อยแต่แล้วเธอพลันนึกบางอย่างขึ้นมาได้ในเมื่อเขาเป็นคนบอกให้เธอยกข้าวมากินในห้องนี้เพื่อคุยเรื่องงานฉะนั้นเมื่อไม่คุยแล้วเธอควรยกกลับไปกินที่โต๊ะตนเองถึงจะถูกคิดได้ดังนั้นปราณปรียาจึงลุกขึ้นพร้อมกับหยิบถาดอาหารของตนขึ้นมาถือไว้พลางเอ่ยกับเขาว่าถ้างั้นฉันขอกลับไปกินที่โต๊ะนะคะมีงานให้สาสางเยอะเลยค่ะอยากรีบทำให้เสร็จจะได้ตามงานปัจจุบันให้ทัน แต่ใครจะคาดเดาจินนะกลับแย่งถาดจากมือของเธอเอาไปถือไว้เสียเองแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อยๆโอเคครับโอเคผมยอมแพ้แล้วคุยก็คุยโธ่คุณเนี่ยนะซีเรียสกับงานจังเลยหญิงสาวตัดสินใจนั่งลงที่เดิมเขาจึงยอมวางถาดอาหารไว้ให้ตรงหน้าจากนั้นก็เป็นฝ่ายสาธยายขึ้นมาเองว่า งานของเดือนที่ผ่านมาช่วงที่คุณไม่อยู่น่ะผมจัดการเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเพราะมันไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็มีแต่เชิญไปงานต่างๆตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่ผมเลือกไม่ไปเพราะยังไม่เห็นความจำเป็นว่าควรจะไปอีกอย่างผมเองก็ไม่รู้จักใครเลยด้วยทีนี้เนี่ยวันก่อนผมประชุมกับทางฝั่งโน้นว่าจะจัดแฟชั่นโชว์ที่เมืองไทยในอีกสองเดือนข้างหน้าเป็น summer collection ของโอเซ่น่ะผมคิดจะอาศัยโอกาสนั้นแนะนำตัวเองว่าผมเป็น ซี อี โอ คนใหม่มาแทนคุณเดย์คุณว่าแบบนี้ดีกว่าไหมปราณปรียาฟังแล้วพยักหน้าอย่างเห็นด้วยเพราะแผนที่เขาพูดมาก็นับว่าฉลาดในการเปิดหน้าให้ผู้คนได้รู้จักในคราวเดียวแบบนี้ก็ดีนะคะนอกจากเปิดตัวคอลเลกชันใหม่แล้วยังเปิดตัว ซี อี โอ คนใหม่ไปในตัวเขาไม่ชอบการไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆเขาไม่ใช่สายปาร์ตี้เหมือนผู้เป็นพี่สาวเขาแค่รับผิดชอบงานในส่วนที่เขาต้องทำเท่านั้นสิ่งไหนที่ไม่เกี่ยวกับงานเขาจะไม่สนใจจะว่าไปแล้วจินนะดูเป็นคนที่เข้าถึงยากไม่น้อยแม้กระทั่งบัดนี้เธอก็ยังมองไม่ออกว่าเขาเป็นคนอย่างไรกันแน่แต่ที่มั่นใจคือเขาไม่ใช่เกย์และไม่ใช่เพลย์บอยที่ควงสาวสวยไม่ซ้ำหน้า ทั้งที่หากให้พูดกันตามจริงโดยตัดอคติที่มีต่อเขาออกไปผู้ชายคนนี้จัดว่าเป็นชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีอีกทั้งยังร่ำรวยชนิดที่ว่าจะใช้จ่ายเพื่อดื่มเที่ยวหรือเปย์สาววันละหลายแสนเขาก็สามารถทำได้แต่เขาไม่ทำในทางกลับกันเธอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายผมมีประชุมกับทางปารีสมาเอลจะคุยกับผมด้วยตัวเองเขาเสนอมาว่าจะใช้นางแบบนายแบบในสังกัดโอเซ่มาเดินแบบที่นี่แต่ผมอยากจะใช้คนไทยมากกว่าคุณไปบอกให้ฝ่าย พี อาร์ list รายชื่อนางแบบนายแบบที่เหมาะสมกับแบรนด์เรามาให้ผมดูหน่อยนะส่วนดีไซน์ของซัมเมอร์นี้ทางปารีสจะส่งมาให้ดูภายในบ่ายนี้น่ะได้อีเมลมาแล้วค่อยส่งต่อให้ พี อาร์ ละกันได้ค่ะยังดีที่แฟชั่นสำหรับคอลเลกชันฤดูร้อนจะส่งมาตอนบ่ายช่วงเช้าเธอจะได้มีเวลาไล่เช็คไปทีละงานว่าไม่มีงานไหนที่พลาดหรือมองข้ามไปเห็นเขาเล่ากันว่าคนที่เพิ่งฟื้นจากอุบัติเหตุหรือฟื้นจากการสลบมาเป็นเวลานานตอนนอนหลับมักจะฝันร้ายหรือฝันเห็นอะไรแปลกๆคุณเป็นบ้างหรือเปล่าอยู่ดีๆเขาก็ถามเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งเมื่อเธอมาลองคิดดูนับตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาเธอฝันร้ายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตอนที่อยู่โรงพยาบาลเธอฝันถึงผู้หญิงในชุดไทยโบราณขาดรุ่งริ่งเลือดท่วมตัวมายืนชี้หน้าด่าเธอราวกับโกรธกันมาหลายร้อยปีอย่างไรอย่างนั้นไม่มีนะคะนอนที่คอนโดก็หลับดีค่ะแทบไม่ฝันอะไรเลยก็แปลกดีเหมือนกันแปลกยังไงหรือครับหรือก่อนหน้านี้คุณฝันร้ายบ่อยเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยสีหน้าไม่มีแววขี้เล่นอย่างเคยถ้าให้ตอบตามตรงก็ใช่อะค่ะฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ฉันคิดว่าคงเพราะฉันเครียดกับงานเกินไปหรือไม่ก็ดูหนังผีมากเกินไปก็เลยเก็บไปฝันมากกว่าความจริงแล้วเธอรู้สึกไม่ค่อยดีด้วยซ้ำจึงได้ชวนคริสถากับนิยดาไปวัดเพื่อคุยกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสถึงความฝันประหลาดนั่นที่เธอมักฝันคล้ายกันเกือบทุกคืนแต่ท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนักท่านบอกเพียงแค่ว่ากรรมเก่าที่ติดตัวมาให้หมั่นสวดมนต์และทำบุญถวายสังฆทานบ่อยๆจิตใจจะได้ปลอดโปร่งแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจนเธอเลิกล้มที่จะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่ายิ่งทำให้ไปอีกฝ่ายก็ไม่เห็นความตั้งใจจริงของเธอสักนิดแปลว่าตั้งแต่เจอผมเอ้ยผมหมายถึงว่าตั้งแต่ฟื้นจากสลบไปนานก็ไม่ฝันอีกแล้วใช่ไหมปราณปรียามองหน้าจินนะด้วยความสงสัยเขาอยากพูดอะไรกันแน่กระนั้นเธอก็ยอมตอบเขาไปตามตรงมีแค่ครั้งเดียวค่ะตอนอยู่ที่โรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยฝันอะไรอีกเลยว่าไงนะยังฝันอีกเหรอเป็นไปได้ยังไง เขานั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ สีหน้าครุ่นคิด หัวคิ้วขมวดมุ่นอย่างไม่สบอารมณ์ จนเธออดสงสัยไม่ได้ นี่มันความฝันของเธอ เขามาเกี่ยวอะไรด้วยมิทราบ ทำไมหรือคะ คุณนายอยากจะบอกอะไรฉันหรือเปล่า ทันทีที่เธอถามจบ สีหน้าของจินนะ ก็แปรเปลี่ยนไปทันควัน จากหน้านิ่วคิ้วขมวด เป็นหน้าตายไม่รู้ไม่ชี้ ไม่มี อยากให้ผมบอกอะไรคุณดีล่ะ อ๋อ รู้แล้วว่าจะบอกอะไรดี มื้อเที่ยงไปกินข้าวกับผมนะ จะได้คุยเรื่องงานแฟชั่นโชว์ด้วยไง เขายิ้มทั้งปากทั้งตา แต่ฝันไปเถอะว่าเธอจะไปกับเขา คุยเรื่องงานอะไรกัน ข้ออ้างทั้งเพ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เผอิญว่ามีนัดแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ เธอลุกขึ้นหยิบชามกับถาดมาซ้อนกัน จากนั้นเดินออกจากห้องทำงานของเขาไปในทันที โดยไม่หันไปมองเขาอีก
หลังจากฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนิยายเสียงจรสจันทร์กันไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ